ดังๆนะ1 2 3กิมจิ ที่เกาหลีเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดใครได้ขึ้นมาคล้องกุญแจด้วยกันที่หอคอยนำซานแล้วก็โยนลูกกุญแจทิ้งไปคู่รักคู่นั้นก็จะไม่มีใครมาพรากเขาสองคนออกจากกันได้ค่ะ โยนเลย
โยนไปไม่โดนคนข้างล่างเขาเหรอเนี่ย ตามรอยละครอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยในประเทศนี้ถ้าไม่มีละครมันจะมีอะไรเที่ยวไหมวะเนี่ย
น้องน้อง ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ครึ่งตัวดีกว่า
1 2 3โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
และแล้วเราก็มาถึงร้าน Coffee Prince แล้วนะคะโรแมนติกมาก เฮ้ยกาแฟมาแล้วในที่สุดนะคะเราก็ได้มาชิมถึงที่ค่ะ นี่คุณตามฉันมาทำไมเนี่ย
ผมเพิ่งมาเมืองนอกครั้งแรกอะให้ผมไปด้วยเหอะผมรู้จักใครแล้วจริงๆอะ
เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่า
ทำไมอะ
ก็ถ้าเราสองคนรู้จักกันเนี่ยนะฉันก็ต้องมานั่งแคร์คุณจะพูดเรื่องตรงๆก็ไม่ได้
อ๋อถ้างั้นก็แปลว่า ผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วย อีหนวด หูกลางนมแบนตัวหนาขาสั้นตูดใหญ่ศอกดำเข่าด้านหน้าบานอย่างกะลิงโกรธปะ
ไม่โกรธ
เออหนุกดีว่ะ ไปกันเลย อยู่เมืองนอกเงี้ยเราจะทำอะไรจะพูดอะไรก็ได้ไม่มีใครฟังเราออกหรอกเดี๋ยวไม่เชื่อคุณคอยดูนะฮัลโหลลุงมานี่หน่อยเร็ว อาหารร้านลุงเนี่ยรสชาติเยี่ยมาก
ใช้ห้องน้ำเหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเยี่ยวก่อน
คุณจะรักฉันได้ยังไงอะเราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
ผมรู้แค่ว่า เวลาอยู่กับคุณอะ ผมมันโคตรมีความสุขอะ อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
You like 짜장면?
Yeah.
Oh, tell your wife to cook.
Not wife.
ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจ